สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> พูดได้ไหมเนี่ย ผ่านมาก็เดือนที่สองของปีนี้แล้วเนาะ ขอโทษที่หายไปนานนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากที่เราเดินทางไปที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปนี้ลงนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมแบบ อารมณ์ไม่ enjoy กับการทำวิดีโอ เพราะว่ากลัวคนดูจะไม่มีความสุข แต่คิดไปคิดมา ผมว่าผมทำคลิปนี้ลงดีกว่า เพราะอย่างน้อยเราก็ มีความทรงจำทั้งดีแล้วก็ไม่ดีรวมกันทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ปัญหาหลาย ๆ อย่าง ผมก็ได้เคลียร์ใจทั้งหมดแล้ว จบแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็กะว่าจะเริ่มต้นใหม่นะครับ ด้วยคลิปนี้นะครับ ทิ้งท้ายบทเรียนของปีที่แล้วไว้ ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่ผมรู้เสมอนะครับ ในระหว่างทำคลิปนี้ตลอดทั้งคลิป ผมมีความเครียดสะสมเยอะมากนะครับ แต่ก็ผมก็พยายามทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ขอโทษทุกคนที่ช้าด้วยนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเลยกันนะฮะ ขอบคุณครับ ลุย let's go
ของกินเรา
เออ นี่นี่นี่ตลาด
สวัสดีครับ
ตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมตอนนี้เอ่อผมอยู่ที่เออเลี้ยวเลยข้าวเราเลยไปเลยพี่
เลี้ยวเร็ว
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดอยู่แห่งหนึ่งของปากช่องนะครับอ่าผมเดินทางมาถึงปากช่องแล้ว แล้วก็กำลังจะหาของกิน แล้วก็จะเข้าไปที่ลานกางเต็นท์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์อีกทีหนึ่งนะครับ ค่ากลางเขาบอกว่าคนละร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีไฟฟ้ามีห้องน้ำ นะครับ เออ
โอ้โหมือสั่นมาก
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องน้ำเออเดี๋ยวผมผมอยากอยู่กับธรรมชาติ ผมจอดรถในป่าก่อนแป๊บนึง ไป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 
ดูดิ ป่าจริง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงลานแล้วครับ แต่ว่าสงบสงบเกินไปครับ รอบนี้ผมเหมาลานแล้วครับ เหมาลานจริง ๆ ครับ รอบนี้เงียบมากครับ ผมอยากให้ทุกคนมากันจริง ๆ ครับ เพราะว่า ช่วงนี้ที่นี่เงียบจริง ๆ ครับ <laughs> ไม่มีใครอยู่เลย ผมคิดว่าผมน่าจะได้เหมาลานแล้วครับ น่าจะได้อยู่กัน สองคนนะครับ ผมเหมาวันนี้
ๆนี่สำคัญกับตอนนี้ถ่ายถ่ายถ่าย
ตอนตอนไหน
เห็นไหม แล้วเราจะถ่ายกลับกล้องค่ะ
เออ โอเคครับ เดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวให้เขามาเปิดไฟให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
ให้มาเปิดไฟดูสดูดูดิมืดมิด
<laughs> มืดไหมมันตอนนี้ถ่ายไปยังไงก็มืดครับ อันนี้เปิดไฟในรถนะเนี่ย ผมนั่งอยู่มืดๆครับ
เพราะว่าไม่มีใครอยู่
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมา ไม่มีคนมาเที่ยวดีกว่าดีกว่า ไม่ไม่ใช้คำว่าไม่ค่อยไม่ได้ นะครับเดี๋ยวรอพี่เจ้าของร้านเขาเข้ามาก่อนนะครับ
ไม่มี
โอเค เดี๋ยวเจอกันฮะ
กำลังจะกางเต็นท์นะคะ มีน้องๆมาให้กำลังใจใช่ไหม มานี่มา มานี่มา จนมันเบี้ยวหมดแล้ว
ก็ตอนนั้นที่ไปเขาเขาค้ออ่ะดินมันก็แข็งอย่างนี้แหละแล้วกูก็แบบเหนื่อยอ่ะกูก็ขับรถมากูก็ตำมั่วเลย ตำจนแบบ ไอ้สมอบกแม่งงอ
เออมันก็เหมือนกันจำไม่เข้า
มาเดี๋ยวช่วยดีกว่า
ทาอะไรอ่ะ
เหนื่อย แล้ว
รอดไหมเนี่ย
รอดนุ่มแน่นอน แม่งตอนไปหาซื้อก็ ไฟฟ้า ก็ไม่มี มีแต่แบบมือแล้วตอนนั้นจำเป็นต้องใช้ก็เลยต้องซื้อแบบมือมา อ่า
เคย ระวังพังเด้อ
ก็เลยคิดว่าเอออ้าวเหี้ยหลุด ก็เลยคิดว่า งั้นเอาแบบนี้แหละ ดีเวลาเข้าป่าจะได้ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้า อ่า
อันนี้เราก็พึ่งอยู่นะ
จะสังเกตดูแล้วแต่ละที่ที่กูไป
ขาดไฟฟ้าไม่ได้
ขาดไฟฟ้าไม่ได้ เอ้ย ใกล้ใกล้ละ เออ
สู้ๆนะ ค่ะ
อืม
สู้ๆ
อ่า
เสร็จแล้วเต็นท์เรา
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้เอาหมอนเอาหมอนนอน
เฮ้ย ยังไม่เสร็จนี่ไงเอามาไว้แล้ว ฮะ อร่อยไหม
ต้องเอามาด้วยเพราะมันยังเล็กอยู่
อร่อยไหม
บอกเขาไปว่าตอนแรกจะกลับบ้านเลย
โอ้ เอ้ยอะไรนะ
มืดตึ๊บเลย
จิ้มจุ่ม
โอ้โหแต่หอมมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
เต็นท์เสร็จแล้วครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่อันนี้กล้องนี้ยังไม่ได้ชาร์จเลยกล้องกล้องโทรศัพท์เนี่ย ตักให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายให้
มีแล้ว
ตักให้หน่อยเดี๋ยวฉันถ่ายให้ โอ้โห เหมาลานครับวันนี้นี่
เออมา
มาวันธรรมดาเหมาลาน
เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะ ใครที่จะมาก็
เธอหมามันไปเล่นกับแมวเราอยู่ในตะกร้า
มันจะกัด
เอออย่ากัดแล้วกัน มาสงสัย อย่านะ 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 เธอไปเอาลูกมาอยู่ใกล้ๆดิ ในเมื่อน้องปลอดภัยแล้ว เราก็จะกินกันสักที ชาบูชุดละเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ใช่
ชุดใหญ่แต่ว่าสองคนไม่อิ่มนะครับ เดี๋ยวดูไปว่าน่าจะสั่งเพิ่มนะครับ แต่ก็โอเคแหละ อืม ตามราคา แต่มันหอมมากเลย มันเป็นหม้อดินแล้วมันหอมมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวตื่นมาถ่ายน้ำไหลให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ตื่นมาถ่ายน้ำไหลให้ดูวันนี้มาถึงแล้วมืดมากมัวแต่เที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ แล้วก็ทุ่งทานตะวันนะครับ ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมแปะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับ อาจจะพักผ่อนเลย เจอกัน อาจจะเจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ครับ
อืม มืดน้อยเต็มกล้องเลย แบบมองหน้ามึงไม่เห็นละ อ่า สวัสดีครับ ถึงยามค่ำคืนที่เราจะต้องพักผ่อนกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อาบน้ำกินข้าวจนอิ่มหนำแล้วนะครับ ก็บรรยากาศเงียบสงบอย่างที่ต้องการ เพราะว่าทั้งลานคือมีผมอยู่คนเดียวนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงน้ำ อ่า เสียงน้ำไหลหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ยินอยู่นะ เพราะไมค์มันน่าจะดูดเสียงได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวตื่นมาก็จะส อ่า จะถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำ อาจจะได้เล่นเนาะ ไม่แน่ใจไม่รับปากว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ดูก่อน แต่คิดว่าต้องเล่นนะครับ เพราะว่าไปน้ำตกมาก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะว่าเราเวลาจำกัดมากนะครับ ก็ตั้งใจจะทำสองวัน แต่ว่าทำวันเดียวก็โอเคแล้วครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็ถ้ามี ถ้ายอดซับเพิ่มขึ้นมากเพียงพอที่มีกำลังที่จะเที่ยว หรือว่ามีเวลามากกว่านี้ก็จะเที่ยวให้เต็มที่กว่านี้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็นมากกว่านะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้เต็มเหนียวมากนัก จริงๆจะนอนที่ลานน้ำตกเจ็ดสาวน้อยให้ดูด้วยคืนนึง แต่ว่าเปลี่ยนใจครับ เปลี่ยนเป็นแค่เที่ยวก็พอนะครับ มานอนที่นี่ จริงๆที่นี่ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนั้นผมยังไม่เริ่ม ยังไม่เริ่มทำคลิปเลยนะครับ มาเที่ยวก็คือขับมอไซค์มานะครับ ก็ที่เนี่ยผมว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกนะครับ ที่ที่ที่ทำให้ผมแบบ มาเที่ยวกางเต็นท์อ่ะ เออ มาเที่ยวกางเต็นท์ก็เลยไหนๆก็กลับบ้านจะกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็หาเวลาแวะมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าวันธรรมดาก็ไม่มีคนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆ เพราะว่าผมชอบชอบอยู่เงียบๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนอื่น ก็ก็โอเคครับไม่เหงาแต่ถ้าเขาแบบทำอะไรไม่ถูกใจเราผมก็หงุดหงิด ก็ <chuckles> เอาง่ายๆก็คืออยู่คนเดียวสบายใจกว่านะครับ อืม ก็พอมาเที่ยวอย่างงี้ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเสียดายเวลานะครับตอนเด็กๆที่ได้ไปเที่ยวกันพร้อมหน้าของกับครอบครัวนะครับ พอเวลาผ่านไปมันก็ทำให้เวลามันถูกจำกัดน้อยลงต่างคนต่างมีหน้าที่แล้วก็มีปัญหามากมายที่ทำให้ไม่ได้อยู่รวมกันนะครับ จนแบบว่าเราเราเราทำทำให้เรารู้ว่าแบบว่าการที่ครอบครัวได้มาอยู่รวมกันพร้อมหน้าเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆนะครับสำหรับผมตอนนี้นะครับเออก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ฝันดีครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ Good night บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ย เมื่อคืนอากาศดีมากครับทุกคน ตก น่าจะตกอยู่ได้ประมาณ สิบเก้า องศาต่ำสุดนะที่ที่ผมดูเมื่อคืน ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาครับ อากาศกำลังดีนะครับ บรรยากาศดีมาก เพราะมันเงียบ แล้วก็สงบนะครับ ผมชอบนอนตรงเสียงน้ำไหลเนี่ย แบบเวลามีน้ำไหลอะไรแบบผม เป็นคนมีรสนิยมที่ชอบอะไรแบบนี้ครับ ชอบอยู่ใกล้ๆน้ำนะ <sighs> อากาศดีมากครับ อากาศดี ก็เดี๋ยวผมจะวางแผนเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลบ้านมากครับ อยู่สุรินทร์กับโคราชอยู่ไม่ไกลกัน เดินทางแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวต้มกาแฟกินนะ แล้วก็เก็บของเต็นท์อยู่ข้างหลัง ก็แนะนำนะครับ ใครที่ชอบสงบสงบนะครับ แนะนำมาที่นี่วันธรรมดา คนไม่มีนะครับ แล้วก็เล่นน้ำได้ แต่อากาศหนาวหนาวนะครับ ดูอีกที โอ้ยมือผมสั่น <laughs> นอนยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะ นอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืน อืม นะ ดูก่อนว่าไหวหรือเปล่า ถ้าไหวจะเล่นน้ำให้ดู <laughs> สวยนะ ก็ ก็ ก็น้ำคลองอ่ะ แต่ว่าน้ำมันไหลตลอด ตลอดเกือบทั้งปีนะ ลุงเขาบอก อืม นี่นะครับ หลักการง่ายๆเนี่ยทุกคน อยากให้ทำให้ ให้มันเป็นน้ำตก ให้มันมีเสียงน้ำไหล เขาก็เอาหินมาถมนะครับ เอาหินมาถมคลองเนาะ แล้วน้ำมันก็ไหลลงมานะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ คล้ายๆน้ำตกนะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงที่น้ำน้อยกว่านี้นิดนึงเนี่ย ตรงข้างล่างตรงเนี้ย มันจะเป็นน้ำตกเลย มันจะเป็นข้างล่างก็จะเป็นโขดหินอยู่ข้างบน ก็สวยดีนะครับ อืม อารมณ์พักผ่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปต้มกาแฟกินก่อนนะ อืม มีประมาณนี้ครับ ใครอยากมาตามก็เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อเขาไว้ให้นะ มาตามกันดูได้ เหมาะกับ เหมาะกับคนที่ชอบสังสรรค์ด้วย ที่ชอบแบบเสียงดังอ่ะ มาเป็นกลุ่มอ่ะ ผมแนะนำมาที่นี่เลย มาวันธรรมดานะ เพราะมันไม่มีคน คุณจะเปิดกี่เดซิเบล กี่เสียงร้อยสามสิบ สามร้อยเดซิเบล คุณก็เปิดไปเลย เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีคนอยู่นะครับ ค่อนข้างส่วนตัวมากๆ พื้นที่ก็เยอะเนี่ย กางเต็นท์ได้อีก โอ้โห เป็นสิบหลังอะครับ แล้วก็ ที่นั่งกินก็เยอะนะ อืม ที่นั่งกินก็เยอะนะครับ เขามีอุปกรณ์มีอะไรให้ตลอดนะครับ มีชาบูมีหมูกระทะอะไรมาส่งทั้งคืนนะ แล้วพอมันเป็นป่าไผ่แล้วมันก็แบบ อื้อหือ ก็อากาศดีนะครับ เวลาลมพัดมันได้บรรยากาศมากๆนะ เดี๋ยวผมเตรียมตัวเก็บของก่อน <laughs> เมื่อคืนหลับสบายอยู่ครับ โอเคทุกคน ไป <laughs> อยากกลับยัง
ยัง
เล่นน้ำก่อนไหม อากาศหนาวอ่ะ อยากเล่นอ่ะ แต่แบบอากาศหนาว
ไม่เล่นไหมล่ะ บางทีเราลงน้ำแล้วเราอาจจะเย็นก็ได้แล้วเราอาจจะไม่หนาวก็ได้
แต่เราขึ้นมาเราก็จะหนาวเหมือนเดิม
เอาไหม หนาวมาก
เดินไปตรงนั้นดิ
เล่นน้ำเหรอ
เล่นน้ำมา มันหนาวอ่ะ อากาศมันเย็นอ่ะ รอด้วย ฮึบ ฮึบ
แต่ก็ถ้าถึงให้มันต่ำขึ้นไปหรอแต่ตัวมันไม่สูง
หินมันไม่ได้ต่ำหรอก น้ำมัน น้ำมันต่ำลง น้ำมันไม่ได้ต่ำหรอก เรารู้สึกไปเอง ครั้งที่แล้วมาก็ประมาณนี้แหละ ฮะ ก็น้ำมันไหลตลอดมันก็เขียวงั้นแหละ น้ำมันสูง น้ำมันไม่ขุ่น จริงๆลากยาวไปทางนู้นน่ะ เขาก็ทำกันเหมือนกัน ทำเป็นฝายกั้นน้ำนี่แหละ ให้มันเป็นคล้ายๆน้ำตก แล้วก็ให้คนมานั่งกินข้าวกัน อืม
ได้ไหม
เล่นไหมล่ะ ถ้าจะเล่นก็ต้องไปเก็บเต็นท์ให้เสร็จก่อน
อืม
เฮ้ยระวังลื่น ลื่นตกแล้วเล่นจริงๆนะ <laughs> แค่นี้ก็เอาใช่ไหม
ไม่ค่อยเย็น
งั้นเราไปเก็บเต็นท์ก่อนปะ ไปเก็บเต็นท์แล้วก็เล่น
เธออาบน้ำยัง
ยังจะไปเล่นน้ำทีเดียว
ไผ่ลั่น
ไผ่ลั่นเออ
เออทุกคนเมื่อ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 เช้าอ่ะแมวมันหลุดด้วยมีคนไม่ยอม มีคนปิดเต็นท์ไม่สนิทแล้วแมวมันก็ มุดออกมา
เอ็งว่าเปจะขาดไหม
<laughs> โอ้
เออมีทั้งเปมีทั้งชิงช้า
อืม
เขาจะไปอาบน้ำแล้ว
ไปเก็บเต็นท์ดิไหนบอกว่าจะเล่นน้ำเธอกล้าเล่นเหรอ
อ่ะ
แต่แบบมันไม่มีน้ำอุ่นเนี่ยแบบโคตรหนาวอ่ะ
มันมีห่วงยางด้วยนะ
ฮะ
มีห่วงยางด้วยเขามีห่วงยางให้
ตรงไหน
เออเดี๋ยวไปเอามาให้เล่น อุ้ยมึงถ่ายหน้ากูดีไหมเนี่ย
ดี <laughs>
ไปเร็วเก็บเต็นท์ก่อนผมจะไปเล่นน้ำ
เออ
เขาไปดูแพะ
ฮะ ไปดูแพะ
ไปดูแพะไปดูแพะเออ
ปะ
ขับไปได้
ดูแมว นี่มันเป็นรูแบบเนี้ย
เฮ้ยมึงเก็บมันก่อน มันมุดออกมาได้ยังไงวะ
มันมุดเองแน่เลยอะก็ว่าปิดสนิทแล้วนะ อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เตรียมกระโจนเตรียมกระโจนไหน โอะ
ไว้แต่ไว้ตะกร้ามันปลอดภัยกว่า
เออ ไว้ในตะกร้าก็ได้ เฮ้ยจับมันก่อน
เอาไว้นี่ก่อนปะ
ไปค่ะเดี๋ยวไปดูแพะกัน
อืม ดูนี่ดิ เนี่ยโซนใหม่นะครับ เขาทำเป็นคาเฟ่ คาเฟ่ร้านกาแฟ แต่ว่าไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนชง <laughs> แล้วช่วงนี้คนน้อย ใครๆก็ไม่อยากจะทำต้นทุนให้มันสูงนะครับ เดินไปดิ นี่ ถ้าเรามากางเต็นท์นะครับ เราก็จะมีห้องน้ำกลาง เดิน เดินมาจากลานไม่กี่เมตรนะ เนี่ยเป็นห้องน้ำกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องพัก
มีห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแยก
อืม มีห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแยกกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากกางเต็นท์เขาก็มีบ้านพักนะครับ บ้านพัก
อืม
สามหลัง ส่วนเรื่องราคาก็ติดต่อทางเพจเขาเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ราคาไม่ค่อยแน่นอน แต่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนลดแน่ๆ <laughs> เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครมา น่าจะไม่แพงครับ
อือหือ
อืม ถนนก็เป็นถนน เป็นถนนหินแล้วนะครับ เขาเอาหินมาลงแล้ว ครั้งที่แล้วผมมายังติดหล่มอยู่เลย นะ นี่ เดินไป ไปคุยกับแพะดิ เขาเอาอาหารแพะมาวางไว้เนี่ย เห็นไหม แบะ นี่ มีน้องด้วย
อืมสวัสดี
<laughs> เธอลองเอาอาหารให้มันไหม
ไม่เหรอ
เออ ตัวไหนคือผู้โชคดี
ตัว
อือหือ อือหือ ให้มันไป ให้มันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาให้เอง <laughs> เธอมีน้องแพะด้วย
ตัวเล็กตัวเล็กโดนเบียดแล้วลูกอุ้ยมดแดง
โอเค <laughs> ปลอดภัย ว่ายเก็บเต็นท์ เด้อ
<laughs>
เล่นน้ำ เธอมาเล่นกับเขาไหม
เออเล่น
แต่เธอได้ถ่ายก่อน
เออ
แล้วเธอไม่ให้เขาถ่ายตอนเธอเล่นเหรอ
ไม่ <laughs>
หนาวมากแน่ๆเลยอ่ะ
เออ
มันจะจมเลย เย็น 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 หินเยอะมากอ่ะหินเยอะมากต้องเดินระวังดีๆเพราะหินมันไม่เท่ากันอ่ะ
น้ำไม่ค่อยลึกอะ เออ
ไม่กล้ายืนสูงอ่ะ กลัวพัด กลัวขาพลิก
ขาเผ็ด
เดี๋ยวเธอลงมาเธอค่อยเอานะ โอ้โหแม่นจัด
ไป
น้ำแรง นะเล่นน้ำเล่นน้ำ
ไปครับเล่นน้
เฮ้ยวางไว้ตรงนั้นก็ได้วางไว้ตรงขอบเลย กระโดดกระโดด
ำ <laughs> นายลองกระโดดน้ำลงไป
ฮะ
กระโดดลงไปได้ปะ
กระโดดเหรอ มันกระโดดไม่ได้นะมันไม่ได้ลึกมาก หินมันเยอะ หินมันเยอะแล้วน้ำมันไม่ลึก
เออ
<laughs> อ๋อ เย้ เออ ไม่กล้าไม่กล้าไปถ่ายตรงกลางว่ะกลัวกล้องตกนะครับ ไม่ใช่กล้องหรอกโทรศัพท์นี่แหละ มือถือมีอยู่เครื่องเดียว อากาศดีครับน้ำก็ลึกอยู่นะ ถ้าเลยถ้าเลยแนวหิน ถ้าเลยแนวหินข้างหลังนี้ไปอ่ะ แนวหินที่เป็นฝายกั้นน้ำเนี่ย นะครับข้างหลัง ฝั่งทางนู้นน้ำใสด้วยแต่น้ำลึกนะครับถ้าเด็กๆมาเล่นน้ำก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำเสร็จแล้วก็อาบน้ำ ก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันครับหลังจากนี้คงอาจจะยังไม่ได้ทำคลิปนะยาวหน่อย นะครับอาจจะหายไปนานอยู่เพราะว่า ต้องกลับไปทำงานแล้วก็ไปเรียนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เธอ บ๊ายบายสิ บ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบายให้เห็นหน่อย <laughs> ไม่สนใจแล้วเล่นแต่น้ำไปแล้วฮะบ๊ายบาย ใช้จ่ายเรื่องที่พักนะครับ ก็ คนละร้อยห้าสิบบาทสองคนก็สามร้อยครับแล้ว มีแค่นี้จริงๆครับ ค่าน้ำไฟอะไรก็รวมหมดในราคานี้ ค่อนข้างประหยัดนะครับ ผมเก็บเต็นท์เสร็จแล้ว โอเค จริงๆก็ลากันไปรอบนึงแล้วแหละ แต่ลืมบอกมาบอกเรื่องราคานะครับ แล้วก็สถานที่ ห้องน้ำสะอาดครับ มีห้องมีอย่างละห้องนั่นแหละ อย่างที่บอก อาจจะดูน้อยไปแต่ผมว่าไม่น้อยเพราะว่าลานแค่นี้คนไม่เยอะครับ เพราะมันสงบมากๆ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย